สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปู่ดำนำโชค
ค่ะ
ต่อ อี พี สองครับผม
ค่ะ
ต่อ อี พี สอง คลิปนี้เป็นคลิปที่ เอฟ ซี
รอคอย
ล่อค่อยเหลือเกินอย่าว่าแต่เอฟซี
ค่ะ ความ
เถอะครับ
ค่ะ
ผมก็ล่อค่อยคือกัน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตัวเลขนะแม่ครู่ได้มาหลายมือแล้วล่ะ แล้วก็
ค่ะ
ยังบ่ท่านได้มีความชัดเจนปานใด
ค่ะ
ปู่สกลนคร ครับผม
แม่นค่ะ
ซึ่งทางช่องปู่ดำนำโชคและคำพาพาโชคลงไปแล้วคร่าวๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของแม่ครู่ล่อความชัดเจนจากในส่วนของเสียน้ำ
ของเสียค่ะ
ของเสียด้วยเพื่อที่สิเอามาเว้าให้มันจบเทื่อเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เอาเดี๋ยวจะให้แม่ครู่อธิบายสู่ฟังเลยบาดนี้สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่สกลนครงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม
เขียนวันที่เพิ่นเนี่ย
ไม่ได้เขียนวันที่ป่ะ
<laughs> บ่แม่ครูลืม
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
อ่ะ โชว์เลยครับ แต่ว่าบอกก่อนเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ
หลุด
หลุดหลังจากเข้าสามงวดแล้วหลุด
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า
ครับ
เอ่อ ก็คือชัดเจนอย่างที่เสี่ยเพิ่นบอกนะคะว่าเพิ่นยอมได้ยอมเสียงวดบางหัน
สำหรับงวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะเพิ่นว่าปกติแล้วบ่เคยบ่เคยเห็นถึงสี่งวดเท่าใด
ครับ ครับ
มันมีแค่เที่ยสองเที่ยแต่ว่าผมก็ยอมกาได้กาเสีย เพราะว่า
ครับ
เอ่อ มันสวยเพิ่นว่าจั่งซี้มันมันค่อนข้างที่จะชัดเจนอิหยังจั่งซี้เนาะซึ่งมันก็ผิดแต้มเดียว
ครับ
ของเพิ่นก็ผิดแต้มเดียว แต่มันก็เน้นเอ่ออยู่ที่เก้าห้าตัวหนึ่งแม่นบ่คะแล้วก็เอ่อศูนย์สองค่ะ
ครับแมน ศูนย์สองครับ
มันก็ผิดแต้มหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อย่างที่เฮาเคยบอกไปเนาะ ปู่สกลนครครับ เข้าสองงวดหลุดหนึ่งงวด
ค่ะ
เข้าสามงวดหลุดหนึ่งงวดเป็นปกติอยู่แล้ว
เก้าสาม หลุดหนึ่งงวด แม่นค่ะ
แต่เข้าสี่งวดเนี่ย นานๆจะมีครั้งหนึ่ง
แม่นค่ะ
ครับ ซึ่ง
ค่ะ
รอบที่ผ่านมา
เพิ่นหลุด
ก็บ่ถูกสี่งวดอีหลี
ค่ะก็เป็นสามงวดค่ะ
ครับ ก็ได้แค่สามงวด เพราะฉะนั้นนี่เลยที่ที่เด็ดที่นี่
ถ้าถ้าเป็น เอฟ ซี ของแม่ครูที่เคยเอ่อติดตามปู่สกลเนาะค่ะ ที่เธอเอ่อที่เฮาเฮาติดตามกันมาแรกๆเลยเนาะค่ะ ก็จะฮู้ว่าเอ่อของเพิ่นน่ะเป็นลักษณะจังใดเนาะค่ะ
ครับ
คือ เอฟ ซี เก่าๆน่ะเพิ่นจะบอกว่า แม่ครูวันนี้ฟ้าวเอาขึ้นให้แหน่เด้อคันเพิ่นได้เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็จะให้มาอันหกตัวคือเก่าจังซี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
แต่มันก็จะเน้นๆให้เนาะค่ะ แล้วจะมีตัวรองให้เฮาตัวหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ตัวรองนี่จะขีดเส้นใต้ และอีกสองตัวนี่เนาะค่ะ อีกสองตัวนี่ก็เป็นตัวรองคือกันจังซี่เนาะค่ะ
ครับ เอาแม่ครู่ก็อธิบายให้
อันนี้ค่ะ
เอฟซี
อันนี้เนาะค่ะ
ฟัง
เพิ่นจะให้เด่นที่แปด สามรองห้าเนาะค่ะ เพิ่นจะให้รองเด้ห้านี่
ครับ
ค่ะ แต่ เพิ่นจะจับมาเบิดทุโตอยู่แต่โตเก้าศูนย์ และกะเก้าแปดนี่เนาะค่ะเพิ่นให้เอามาเป็นตัวกัน
อืม
เพิ่นให้เอามาเป็นตัวกันเนาะค่ะตัวนี้เอามาเป็นตัวกันแต่ตัวเน้นๆเนาะค่ะตัวเน้นๆเพิ่น แล้วก็จะบอกเนาะค่ะว่าเสียเพิ่นเน้นตัวใดเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีห้าสาม ห้าหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็จะเจ็ดสองเนาะค่ะแล้วก็เอ่อ แปดห้าเนาะค่ะเลขสามตัวเพิ่นจะให้คล้ายๆกันถ้าแปดห้าไม่มามันจะเป็นแปดหกทันที
ขึ้นหนึ่งแต้ม
แต่ตัวเน้นๆ คือสองแปดห้า ค่ะแต่แต่อันนี้คือมันเป็นตัวร่อง
ครับ
ค่ะถ้า ถ้ามันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าค่ะ ถ้ามันบ่ขึ้นมันก็ลด อันนี้เด้อค่ะถ้ามันไม่ขึ้นมันก็ลดมันถ้ามันลดมันจะเป็นสี่ห้านี่
อืม
ตัวห้านี่มันจะเป็นสี่ แต่เพิ่นขึ้นให้ แต่เพิ่นขึ้นให้ค่ะมันเป็นคือเก่ามันสิเป็นสี่ เสียเพิ่นจะเน้นแปดห้าแล้วก็แปดสี่
เน้นแปดห้าและแปดสี่
จ้ะแต่ตัวหนักๆเพิ่นจะเป็นแปดสี่
เอ้ยแปดห้า
เอ้ยแปดห้า
ครับ
แปดห้าเนาะค่ะแปดสี่เพิ่นจะเอ่อเอาลดลงมาจักหน่อยเนาะค่ะ
ก็คือกันไงก็คือกันเนาะว่าง่ายๆคือกัน
คือกันค่ะ แต่ตัวนี้เนาะค่ะตัวนี้มันดังเพิ่นว่ามันสิเป็นคือจังเอ่อเก้าห้าเพิ่นว่า
อื ม ครับ
ผมบ่เอาหลาย
ห้าสามเนี่ย
แม่นค่ะ ผมบ่เอาหลายผมเอาหน่อย
ครับ
หาหนึ่งนี่ผมก็เอาซ้ำกันกับแปดสี่ เพิ่นว่า
กันคือกัน
กันคือกัน
ครับ
แต่ตัวหนักๆคือเอาตัวนี้
แปดห้า
ตัวเดียว เพิ่นบอก
โอ
ค่ะ
้
เป็นตัวเดียวแต่จริงๆผมชอบสามอยู่เด้เพิ่นว่า
ครับ
แต่มันดังโพดเพิ่นว่าจังซี่อ่ามันดัง
อื ม
มันดังโพดแต่ผมก็เลยมานี่เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็เน้นตัวนี้ในงวดนี้
เน้นแปดห้า
เน้นแปดหานะคะและซึ่งจะบ่คือสำนักอื่นเลยที่ที่เฮาเฮ็ดเอ่อตัวเลขมาใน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 งวดนี้เนาะ
ครับ มีอยู่ดิ
มีอยู่บ่คะ
มีคนเน้นแปดห้า
แม่นบ่คะ
ตีผีบอก
โอ้
<laughs> แมนแมนค่ะตี
ตีผีบอกอ๋อ
ครับตีผีบอกเน้นที่
ผีบอก
ค่ะ
ห้าแปด
อ๋อค่ะ
ลองห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะถ้าถ้าเอ่อเป็นเป็นหานี่สามารถมาได้เทิงหลักหน่วยและหลักสิบอันนี้พระอาจารย์บอก
ครับ
เอ่อแต่ว่าค่ะเป็นหนึ่ง จะมาได้แต่หลักหน่วยอย่างเดียว สามก็สิมาได้แต่หลักหน่วยอย่างเดียว
หนึ่งกับสามมาได้แค่หลักหน่วย
อันนี้ แม่นค่ะ
ครับ
แต่หานี่สามารถไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ครับ แล้วในส่วนเก้าศูนย์กับเก้าแปดเพิ่นเว้าหยัง บ่
เก้าศูนย์เก้าแปดให้เอาเป็นตัวกันตัวกันนี่ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะแต่อย่าลืมว่า
ครับ
เอ่องวดนั้นที่เพิ่นให้ศูนย์ห้ามันบ่แม่นตัวเอ่อจริงๆเลยเด้ค่ะ มันเป็นตัว
ตัวร่องตัวกันบ่
โอ้ โอ้ตัวห้าศูนย์เอ่อถือถือตัวตัวเต็งเนาะเอ่ออ่ะ
อ่า ห้าศูนย์เป็นตัวเน้น
อ่าแต่ว่าห้าสาม
ห้าศูนย์เป็นตัวเน้น ครับ
ห้าสามหรือสามห้า
ห้าสามห้าสามห้าสามเป็นอยู่ในส่วนของเลขสามตัวเป็นตัวกัน
เออ เออเป็นเลข ค่ะเป็นตัวกัน
รู้สึกว่าจะเป็นเจ็ดห้าสามหรือแปดห้าสามนี่แหละเขียนไว้ข้างล่างสุดเลยซึ่งเป็นตัวที่กันไว้
แปดห้าสามนี่แหละค่ะ แม่นค่ะ ค่ะแต่อันนี้เลขสองตัวนี่
ครับ
เลขสองไอ้เลขสามตัวนี่เพิ่นให้เป็นสองเนาะค่ะ
ครับหลักร้อย
ถ้า ค่ะถ้าเอฟ
ครับ
ซี ของแม่ครูเนาะค่ะ ผู้ใดเคยเห็นเลขตัวนี้ของปู่ดำบ่คะ
เห็นครับ
เคยแตกแค่นี่
นะ
เคยแตกสามตัวละมันมาตรงกันกับปู่ดำพร้อมไหมคะ
ปู่ดำให้สวยที่สุดคือสามอยู่ข้างบนแล้วก็สองแปดห้าอยู่ข้างล่างไอ้สองห้าแปดอยู่ข้างล่าง
สาม แมนค่ะซื้อคือซับกันนิดเดียว
ครับ ครับ
แม่ครูก็เลยมีความมั่นใจหลายว่าแต่ที่นี่ค่ะแม่ครูก็เลยสิจัดหนัก
อืม ตัวนี้ครับ
แมนค่ะแม่ครูไปซื้อเมื่อวานนี่
อืม
แล้วแม่ครูก็เลยมาฝันเห็นเพิ่นว่าถ้าไปไสก็เอาเพิ่นไปนำเพิ่นสิได้ซอย
ครับ ครับ
อ่าบ่ว่าเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องอันที่จะเดินทางให้อยู่รอดปลอดภัยจังซี่นะหรือว่าแม่ครูอาจจะไปวัดนั้นวัดนี้ก็ของก็แฮ่งเป็นแบบนี้เนาะก็สิได้เพิ่นก็สิได้กันปกปักรักษาให้จังซี่เนาะค่ะ
ครับ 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 ครับ
นี่ล่ะค่ะก็คือเอ่อตัวเน้นๆนี่แม่ครูมักเลยเด้
แปดห้า
ค่ะแปดห้าเพราะว่ามันไปส้นกันกับเอ่อของปู่ดำเนาะค่ะมันไปส้นกันนำปู่ดำเลยพร้อม
ครับ แล้วบาทนี้ โอกาสจะมาบนหรือมาล่าง คิดว่าครับ
นี่เด้ค่ะ
ไปทั้งบนบ่
เพิ่นให้เป็นบนได้นี่ ค่ะ
อืม
ถ้าถ้าสามนี่ถ้าถ้าถ้าติดสามนี่
ครับ
มันจะมันจะมาลาง
ครับ
ค่ะอันอันนี้คือเสียเพิ่นเว้าได้นี่
แต่มี สายหนึ่งโทรมาหาผม บอกว่า งวดที่แล้วหนึ่งสี่เม็ดเดียว
ค่ะ
ล่าง
ค่ะ
งวดนี้ห้าแปดเม็ดเดียว ล่างให้กัน
ล่าง ค่ะเอาก็ตอนนั้นเพิ่นให้เอ่อแปดห้าสามมันก็ไปล่างกันเด้
ครับ
ค่ะมันก็มีโอกาสไปได้ก็คือเฮาก็ไปล่างบน
ครับ ครับ
ไว้ซะก่อนค่ะไปล่างบนไว้ซะก่อน
แต่ว่าในส่วนของที่ว่าสายที่โทรมาหาผมเนี่ย ผมไม่ได้เฮ็ดคลิปลงเด้
แม่นบ่คะ
แต่ว่ารับข้อมูลไว้ซื่อๆ
ค่ะ
ถ้างวดนี้เข้าอีกห้าแปดเนี่ยผมจะขอข้อมูลเพิ่นมาอยู่
อ๋อค่ะ ก็ให้เขาแม่ครูแหน่บ่ล่ะ <laughs> เพราะว่าแม่ครูซื้อไว้หลายแล้วค่ะ
<laughs> โอ้แต่ว่า
แล้วก็ฝันดีไหมเออบ่เคยเห็นพระแบบนี้เพิ่นมาหาไหมค่ะ
ห้าสามนี่ บ้าผมมักดิ
มักกะเฮ็ดมันซื้อบ่ได้ <laughs> มันซื้อบ่ได้เลยค่ะ
มักครับหาสามมัก
ค่ะ
หาสามนี่
จริงๆเสี่ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักอยู่ แต่มันดัง เพิ่นย้านมันเป็นคือ
ครับ
เอ่อ เจ็ดสอง
ครับดังหลายมันสิบ่ออก
เออ มันสิบ่ออก เพราะแต่ค่ะมันลด
ครับ
มันจะลดแต้มเดียว
อืม
อันนี้คือเพิ่นให้ ให้ปริศนา อันนี้พระอาจารย์เนี่ยนี่เป็นให้ผู้ ให้เป็นปริศนา เลขที่วงกลมนี่ ที่เฮ็ดเหลืองๆไว้นี่
ครับ
ถ้ามันไม่มา มันจะลดอย่างละแต้มเท่านั้น
โอ้
ค่ะ มันสิลดอย่างละแต้มเท่านั้น
ครับถ้าจะกันแม่นบ่
ค่ะ ถ้าจะกัน
ครับ
แต่ค่ะลดนะ ให้ลดตัวสาม
ครับ
ให้ลดตัวห้า
ครับลดตัวหลังลดตัวหลัง
ค่ะ ลดตัวหลังค่ะ
ครับ
เพิ่นจะ เพิ่นบอกจังสี่เนาะค่ะ
ครับ แต่ที่แน่ๆตัวเน้นก็คือนี่ล่ะ
แม่นค่ะ อันนี้คือตัวเน้น
ตัวเน้นก็คือนี่ล่ะห้าสามกับแปดห้า
ค่ะ แต่ว่าดังทั้งสองคู่อยู่ด้วยค่ะ
แปดห้าดังปะ
สังเกต ดังค่ะ ทั้งทั้งแปด
อืม ครับ
แปดห้าแปดเก้าดังอยู่ค่ะ
แปดห้ากระดังที่
จ้ะ แต่ แต่ เอ่อ ถ้าในทีมงานของเฮานี่ ชุดนี้จะบ่ค่อยดังเนาะค่ะจะบ่ค่อยดัง
แม่นครับ
ในทีมงานของเฮา แต่ว่าชุดนี้ก็ชุดนี้ เต็มเลยค่ะ
อ๋อผมจำได้แล้วของเฮามีอยู่สองสำนักที่ให้
ค่ะ
ตีพี่บอกหนึ่ง
ผู้ดำ
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
เอาบ่
ปู่สารคามก็มีค่ะ
บ่ปูสารคามก็มีบ่
โอ
เน้นแปด้ห้า
โอ้ยซีเลยนี่มีปู
ค่ะ
จ้ะ
ดำมีตีพี่บอกมียายนางมีปูสารคาม
ค่ะ ค่ะ
ซีเลยที่ให้ห้าแปดแปดห้ามา
แล้วก็ ปูสกล
แล้วก็ปู่สกล
แล้วก็ห้ากับปูสกล
ค่ะ แสดงว่าหามาจ้ะนะ
เอา หกกับสายใน
<laughs>
สายในที่โทรมาบอกผม
ค่ะ กะอัน คือคือเพิ่นเรียกร้องมาหลายเนาะค่ะ
ครับ
สำหรับของไอ้อันปู่สกล
แมนครับแมน
ค่ะเรียกร้องมาหลายกะ เพิ่นก็เลยว่าบอกรายละเอียดให้ดีๆหน่อยนะแม่ครูแซน
ครับ
เสียเพิ่นว่าเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ว่าให้ทุกคนไปทุ่มนะครับ แต่ผมชอบแปดห้า เพิ่นเพิ่นฝากมาเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอากาน่าจะชัดเจน
ค่ะ
เนาะครับน่าจะชัดเจนสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่สกลนครเอ๊ะ
ปู่สกล สกลนคร
ฮะ
ผู้สกลนครก็ได้
<laughs> ตืดตืด
ไม่ใช่นะคนนะคะ
ปู่สกลนครงวดวัน
นคร
ค่ะ
ที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จังไหนก็ให้ใช้วิจารณญาณคือเก่า
แมนค่ะ
ครับ
ใส่วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเด้อค่ะ
ครับ ครับ
เอ่อ แม่ครูกับน้องก็เป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็ปู่สกลและกับเสียเนี่ยเพิ่นก็เอาแนวทางดีๆมาให้เฮาก็
ครับ
อยู่ที่ เอฟ ซี เนาะค่ะ จะพิจารณาเอาไต่ตองเอาเด้อค่ะ ค่ะ ทางทีมงานเฮาก็หาข้อมูลมาให้เนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ขัดก็ผ่านค่ะ
เท่านั้นตัวนั่นตัว
ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคิดครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
<laughs>